คำขอขมาลาโทษทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมดีอันใดเป็นบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ด้วยกาย วาจา ใจ ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลาย ที่มีภพ มีภูมิ มีชาติเป็นแดนเกิด มีชรามรณะ มีจิต มีชีวิต มีวิญญาณ มีขันธสันดาน มีวิบากแห่งกรรม มีการกระทำ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าการบัญชี จตุโลกบาลทั้งสี่ ยมพบาล มนุษย์หนึ่ง สวรรค์หก พรหมยี่สิบ อบายภูมิทั้งสี่ บัดนี้ข้าพเจ้าได้สร้างกองการกุศล มีผลทาน ผลศีล ผลภาวนา ผลแผ่เมตตา ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินทำกรรมไว้ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ต่อหน้ากันก็ดี ลับหลังกันก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่ามีเวรภัย เกิดชาติหนึ่งภพใด ขอให้ได้สร้างแต่กรรมดี สร้างบารมีของตน ให้พ้นภัยพาน ลุล่วงบ่วงมาร ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยเทอญ ข้าพเจ้าจะประกอบกิจการอันใด ที่ไม่ผิดทำนองครองธรรม ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาเป็นอัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวงเถิด